ใส่ฉนวนกันความร้อนนะครับ ในรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ รับหน้าร้อนนะครับ ติด ผนังด้านข้าง และหลังคารอบคัน ครับ อย่างข้างหน้า มีติดเสริม สองชั้นนะครับ แล้วก็จะติดก่อนที่จะปิดฝ้าหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ กับเรานะครับ Autotech cardesign ศูนย์ แปด หก แปด ห้า เก้า เก้า หก สาม สาม หรือ ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า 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 ห้า หก ครับผม ยินดีให้บริการนะครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ